ดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแอนเฟมิลี่นะคะ ก็จะมีขนมที่เหลืออยู่นะคะเดี๋ยวให้
ขนม
YouTube มาเลือกเอาคนละ 40 บาท
อาด
คนละ 40 บาท
สิบยี่สามสี่ต้องเอาออกไป
อันนี้ 12
สิบสองต้องเอาออก
12เดี๋ยวเออ อันนี้ อันนี้ใส่มา
โอเคออก อันนี้ใส่คืนก่อน
ใส่ไป แล้วแล้วเราจะใส่ขนมอื่นแทนไป
เดี๋ยว เออเดี๋ยว
เออ
มันล้มแล้ว ต้องใส่คืนมันถึงจะเต็มเหมือนเดิม
อ่ะอันนี้ อันนี้ อันนี้ถุงละยี่สิบ
ใช่
เออ ถ้าใครเอาก็บวกเพิ่มเด้อนี่นี่บวกเพิ่ม
โอ้ยนั่นใช่ห่อใหญ่
อ่ะอ่ะเราเอาอันนี้ไปดีกว่าเนาะแอดใจเนาะสิบสองห่อ
ใช่ เอออันนั้นก็อร่อยปะนั่นน่ะ
เออเอาสิบสองห่อ อ่ะสิบสองห่อห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองอ่ะ โอเค
นี่ อ่าโอเค
โอเคอ่ะเนาะ อ่ะ แล้วเอสน้องมิวมาเลือกเลยลูก น้องมิวมาเลือกเลยค่ะ นี่ถุงอยู่นี่ลูก อ่า นี่นะคะ เออ อ่ะ อ่ะ นี่นะคะ อ่ะ เลือก
นี่ฮะ
โอเค อันนี้ให้ทางกกอก
อันนี้แกออกมันเยอะมันเกินตรงเนี้ย
สิบคน อ่ะ อ่ะ
อันนี้มันเกิน
สี่สิบบาท
ก็หอละสิบยี่สามสี่มันเกินมาสามไง
อ๋ออ่านะเอสไทยก็เอาคอนเน่อะ
ต้องเอาแบ่งออก ใช่
เอสไทยมันนอก
เกินมาสาม
อ่ะ เอาลืมจ่าเอ็มจ่าเอ็มเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเสียสละ ใครน้องฟางอ่ะเสียสละน้องฟางออก
สิบยี่สามสี่
ให้จ่าเอ็มนะจ่าเอ็มมาเอาเร็วอ่ะอ่ะอ่ะเดี๋ยว เดี๋ยวเอสเอ็นกับ
เรียบร้อยค่ะ
เอสเอ็นเสียสละให้เพราะรายชื่อไม่ครบก็เลยเอสเอ็นกับน้องฟางเป็นเจ้าของร้านเสียสละนะคะ เสียสละ ไปไปไปขึ้นรถเลยไปขึ้นรถพ่อเปาไปขึ้นรถพ่อเปาเลย
เอาใส่เลยบ่ ฮะ เดี๋ยวเมื่อกี้ไม่ได้เห็นสี่สิบผมตามลุงพันธุ์ได้มาน่ะนะ
FC FC มีคนขโมยขนมแล้ว FC
เอา ไม่ได้เอา
FC ย่องแล้วย่องแล้วย่องแล้วย่องย่องอ่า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 
ไม่ได้เอา โอ้ย
อ่าอ่า
ใส่แคบหมดเลย
<laughs> ไปใส่รถพ่อพ่อเปาเลยค่ะ ไปใส่รถพ่อเปาเลย
เอาเพิ่นเพิ่นจะเอาไปใช้นี่
เอาอันนี้ให้รายชื่อทางกกอกค่ะ
อ๋อ
ของคนกกอกค่ะสิบคน
กกอกบ้านนาภูผาเหล็กไฟ
สิบ สิบคนสี่ร้อยชิ้นค่ะ
จากมาด้วยความอาลัย มาฝากหัวใจไว้อยู่จำปาดง
คนละสี่สิบบาท
อันนี้ก็เอาไปฝากพี่น้องอยู่ทาง
เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้โห
เอาไปตัว
เออ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
แน่
ถูกไหมถูกไหม
อ้าว
ถูกไหม
ก็คนละสี่สิบบาทสิบคนก็สี่พัน
คนละสี่สิบบาทเนาะ คนละสี่สิบบาท แต่เราคิดคนละคนละสี่สิบชิ้นใช่ไหม
เออ
สิบคนสี่ร้อยเออสิบคนสี่ร้อย
คนละสองร้อย
เออ คนละสองร้อยเออ ถูกถูกแล้ว
ถูกแล้ว
ถูกแล้วคนละสองร้อยสิ
สองร้อยคนละห่อละห้าบาทก็สี่สิบชิ้น
คนละสี่สิบชิ้น
พูดเองงงเอง
ไม่ให้เสือช่วยคำนวณ
โอ้ยนี่ก็มาบอกว่าเปิดแคปได้
แค่นี้ห้าบาท
ค่อยได้ยันได้
ค่ะ ใช่ค่ะห้าบาทค่ะ อ่านี่ค่ะ ส่งแล้ว ส่งมอบต่อแล้วนะคะ
เอาเอาไปฝาก
อ่า
จากพี่วารีนะ
อ่าใช่ค่ะ ตามรายชื่อเลยนะคะ
เต็มคันรถโอ้โห
เออ
คนนั่งได้โจเฟอร์นั่งได้วะ
ครับไอ้พ่อขึ้นค่อยปรับให้อีกทีหนึ่ง
เดี๋ยวเดี๋ยวขึ้นเดี๋ยวค่อยปรับเบาะเอา
อ่า
ได้อยู่โอ้ยของล้นรถแล้ว
อัน อันนี้อันนี้เป็น YouTube ด้วยแล้วก็ลูกๆ YouTube ด้วยนะคะ
สวัสดีครับเพียบเลย
จ้ะ เออให้หมดทุกคนเลยให้หมดทุกคนเลยค่ะ
ครับ นั่งได้สองคนนั่งได้แค่นั้น
อันนี้อันนี้แอดชัยเอาแล้วนะคอนเน่นะคะ
ครับ
นี่นะคะ
นี่คันนี้
ต้องแวะบ่อยๆจะได้กินขนมหมด
ไม่ได้คนนี้น้อยหน่อย
สี่สิบบาท
ให้มันจอยลงมา
ได้คนนี้แล้วครับ
จะหาแวะแล้วก็กิน
ถึงสองร้อยบาท
ยัดคืนมาไง
อ่านับนับไปนับไป
สิบยี่
มาจ่าเอ็ม
สาม
ขอบคุณครับ
สี่ห้า
จ้าสองร้อยบาท
พี่วารีนะครับผม
โอ้ยหัก
ถ้าเป็นอย่างนั้นห่อละห้าบาทเด้อ
จากห่อเนี่ย
อันนี้ห่อใหญ่นะเนี่ยบายนี่ห่อเดียว
อันนี้
อันนี้ขนมเพิ่งซื้อมาใหม่นะ
ห้าห่อห้าห่อบ่
ฮะ
ห้าห่อ
สองร้อยบาทห่อละห้าบาทสี่สิบชิ้น
โอ
คนละสองร้อยอ่ะ
้
เออ คนละสองร้อย
ชิ้น
เยอะนะ
อ่ะ อันนี้ห่อละห้าบาทเด้อนี่เอา
ชอบแต่คอนเน่ปุ๊กก็อยากได้คอนเน่ มีห่อเดียว
เราเอาของแม่มาก่อนแล้วค่อยมาของ
ก็เดี๋ยวเดี๋ยว
แม่ ของแม่กับพ่ออยู่ในนั้นทั้งหมดแล้วเด้อ
โอเค
จ้ะอ่ะ อันนี้แล้วแกะให้นะเขาจะได้
คอนเน่หมดแล้วอ่ะ
เป็นไงคนนี้
มันมีห่อเดียวหนึ่ง
อืมของของโอมน้ำมนต์เดี๋ยว อุ้ยป้า
เอามาใหม่อยู่ใช่ไหม
โอโอมน้ำมนต์เขาชอบกินเส้น ป้ามาเอาไปเลยค่ะ
ร้านแตกร้านแตก
ไม่เอามาใหม่บ่
อ่ะนี่ขนมซื้อมาใหม่แล้วเนี่ย นี่อันใหม่เลยนะเนี่ย
คนละสี
ป้าโอมชอบกินอันนี้น้ำมนต์
ฟ้าคนละคนละสองร้อย
ห้าเอาห้านะ
ใช่
จะอะไร
ห้านะ
ใช่เส้นเส้น
อีกวะ
เอาอย่างละห้า
เดี๋ยวอันนี้หมดแล้วเหรอเนี่ย
อ่า
เอาเลยไปเส้น
ปลาเส้นให้เนี่ยเขาชอบปลาเส้น
คนละสองร้อยอันนี้
ก็
หนึ่งสองสาม
สี่สิบ
ใช่
เก้าสิบ
สี่ห้าสิบแล้ว
อันนี้ยี่สิบสี่
จ่าเอ็มมันไม่ต้องยากหรอกครับอ่ะขับรถตลอดทาง
ยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่
แตงโม
เอาพอดีแล้ว
ไม่แตงโม
สี่สิบแล้วเหรอ
ยี่สิบสี่
หมดเลยนะ
สิบสิบ
โอ้ยเอาอีหลีนะไม่แตงโม
เท่าไหร่อ่ะ
อ่ะอันนี้ อันนี้ อันนี้อ่ะน้องมนต์กับน้องโอม
อ่ะสิบพอดียี่สิบ
เดี๋ยวแยกไปเลย
คนละเท่าไหร่นะ
เดี๋ยวเมื่อวานเมื่อวานหรือวัน
สี่สิบ
สี่สิบหรือสองร้อย
ก่อนเห็นไปซื้อขนมน่ะ
ห้ายี่สิบ
นี่แหละค่ะขนมนี่แหละค่ะ
เขาบอกสองร้อย
ชิ้นละห้าบาท
เอาเหรอ
ใช่
มามาแล้วหมดร้านเลย
ก็เป็นสี่สิบชิ้น
หมดแล้ว
สี่สิบชิ้นสี่ห้ายี่สิบสองร้อย
ใครใครเอาไปก็เห็นเมื่อกี้เห็นแต่รถไม่ออฟเลย
อ่า แต่อันนี้ไม่น่า
อันนี้ห่อละสิบ
ลองละห้ามั้ง
อันนี้สิบอันนี้ห้าบอก
สิบสอง
ใช่
อ๋อยังแบ่งกันมาลงตัวบ่มาเอามาซะ
สิบสอง ยี่สิบสี่
ร้าน
ขนมมันนั่นไปนู่นหมดละ
อันนี้สิบสอง
นะคะทุกคน
สิบยี่สามสี่ห้า
เชล
เหมือนวันเด็กเลยนะ
หกเจ็ดแปดเก้า
แจกของวันเด็กเลย
เอาอัน
เอาลุงพานไม่ต้องคิดอย่างดอก
อันนั้น
ปากไปนะ
โอ้นี่ว่า อมยิ้มอมยิ้มอมยิ้ม
ผมยิง
เอาอันใส่ว่าอันทุเรียนผู้ละหน่วยสองหน่วยอ่ะยี่สิบสอง
ว่า ทุเรียนผู้ละหน่วยสองหน่วยอ่ะ
อะไร
ยี่สิบสอง
คนละสี่สิบชิ้นเหรอ
ใช่ค่ะ
สามยี่สิบสี่ยี่สิบห้า
คนละสี่สิบชิ้น
ปาด
หก
เอาใส่ถุง
เจ็ดยี่สิบแปดยี่สิบเก้าสามสิบอะอีกสิบอีก
พออะไร เอา
คนคนละสองร้อยบาท
สิบอันจักอัน
คนละสองร้อยบาทถ้าเราสี่สิบชิ้น
โอ้คนละสองร้อย
พอ
ห้าหก
อันอัน
อ่า
เจ็ดแปดเก้า
แอดมินคนสวย เอาเอาเอาพูดละเท่าไหร่นี่
อ่ะ
คนละสองร้อยบาท
สองร้อยบาท นับไปเลยค่ะ
เอาเราเราเราไม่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 เข้าใจ
ห่อละห้าบาท ห่อละห้าบาท ถ้าอย่างเงี้ยห่อละห้าบาทแล้วใจหันไปสิว่าแบบเนี้ยห่อละห้าบาท
ห้าอืม
เราก็นับไปสิคะว่าสิบบาทยี่สิบบาทสามสิบบาท
อ่าครบละสี่สิบ
เออ
ครบสองร้อยบาทค่ะ เราเชื่อใจในบุคลากรยูทูบเบอร์ของเรานะคะค่ะ
อันนี้ก็ หนึ่งสองสามสี่ห้า
ถ้า
ให้เขานับ
หก
ถ้าถ้าถ้าห้าบาทอีกกี่อัน
เองเลย เอาสี่สิบชิ้น
โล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 
สี่สิบชิ้น
สี่สิบชิ้นบ่
จ้า
ถ้าห่อละห้าบาทสี่สิบชิ้นสองร้อยพอดี
เออเอาอ่ะนี่นี่นี่
หนึ่ง
อันนี้มันห้า
สอง
เอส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 เอ็ม
สาม
ห้าหกเจ็ดแปด
เอสเอ็มมา
สี่
เก้า
มาขอบคุณแก
ร้อย
ห้าเอออันนี้ห้าเนี่ย
ครบแล้วครับร้อย
อ่ะมาขอบคุณแกขอบคุณขอบ
หกคุณ
ร้อย
พี่วาลีนะครับผม
ร้อย
ที่
หนึ่ง
ซื้อขนมให้พวกเรากินนะครับ วันนี้เหมือนวันเด็กเลยนะครับผม
อ่า
เก้า
วันนี้เหมือนวันเด็กเลย
แตกแซวแล้วครับ
เดี๋ยวจะได้จดได้จะได้จดหนึ่งจ่าเอ็ม
หนึ่ง จะเอาอะไรอีกวะ
ครบแล้วนะครับ 40 ชิ้นนะฮะ
จ่าเอ็มนะคะ
ครับผม
เดี๋ยว
สอง
ก็ขอให้
เดี๋ยวลูกเอาตรงนี้ลูก
แอดชัย
พี่วาลีมีความสุขมากๆนะครับ สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะ
ค่ะ
โอ้โหสู้ตายครับ
ครับขอบคุณครับ
ขุนพันธ์
สิบสอง
อื้อหือ
สี่มิว
เต็ม
สาม
อ่า
เต็มไม้
สี่
นะ
เต็มมือในการผมไม่ออกเลยนะนะปับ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 ละ
สิบห้า สิบหก ร้านแตกร้านแตก
อ่า
อ้าว
สิบเจ็ด คุณพันตุนไว้นะรอบดึก
แปด
เออ
เรารอบดึก
เออ เอา
ยี่สิบ
เออ
อ่าอีกยี่อีกยี่ อันนี้เดี๋ยวจ้ะ
อันนี้ของปุ๊ด้วยเนาะอ่าโชว์ค่ะขอบคุณขอบคุณป้าวารีลูกอ่ะ
นับเลยนับชิ้นเลยอันนี้ดิ น่าจะสิบสองชิ้นมั้ง
ขอบคุณวารีด้วยนะคะ
ยี่สิบแล้วแมันบ่อ่า
เอออ่ะปุ๊
เอาของหนูต่อก่อน
ยี่สิบแล้วนะเอาออกสอง
เออ
เป็นสามสิบ ยี่สิบเอ็ดยี่สิบสอง
อ่ะ เออ
ของอีกหนอเฮ้ย
เมื่อตอนนี้บ่อันนี้ดิ อันนี้ก็ได้ลุงพันธ์อะ ยี่สิบสาม
ไม่ไม่อะของเด็กของเด็กของน้องโอม น้องโอมกับมนเขาชอบกินแบบเส้นงั้น
อ๋อแยกไว้ละแยกไว้
อันนี้สองเหรอพี่แอนเนี่ย
อันไหนของแม่
ยี่สิบสองอะไรเนี่ย
อันนี้อันละห้าบาทค่ะ
อ่า
ห้าบาท
อันนี้เราเอาได้นะ
อ่า
เหรอ
ได้นะ
ยี่
อ่าสามมนด้วยใช่ไหม
ยี่สิบสี่
เอไทยเลยสามมนใช่ไหม
สี่ของผม
โอ้น่าจะ
อ๋อของผม
น่าจะหมดร้านพอดีนะดู
ยังไม่ครบเลยกำลัง
จ้า
แล้วนะฮะ
จะหลงเลยเห็นปะ
ใช่ค่ะก็คือ
ยี่สิบห้ายี่สิบหกคำนวณแล้ว
ก็คือพี่วา
ยี่
นะ
รีบอกให้เหมาให้หมด
สาม
อืมโหเมาทั้งร้าน
เลย ก็คือถ้าไม่พอเราต้องไปซื้อใหม่ เพราะว่า
อ่า
สี่
ตามยอด
ตามตามยอดเลย
ห้า
ยี่สิบหก ตามยอดเงินนะ
ก็คือเราต้องทำมาให้มันชัดเจนค่ะ
อันนี้ห้าละ
ค่ะ ค่ะ
อะไร
ค่ะอ่ะ
ขอขอบคุณคุณพี่วารีมากๆนะคะอันนี้น้องปูได้รับแล้วนะคะ
ห้าหก หก
ของน้องปูเดี๋ยวน้องปู
ยี่สิบแปดยี่สิบ
อืม
ก็กำลังนี่นะ
เก้า
ค่ะ
เจ็ด
สามสิบ
ดีใจมากเลย ทุกคนได้กินขนม
แปดเก้า
เออ
สิบอ่าพอดียี่สิบเดี๋ยวอันนี้ลึกยังไม่ของงูที่หลัง
ค่ะ อ่าเอาเลือกของสาวมนด้วยป่ะ
สี่สิบชิ้นเดี๋ยววะ
เดี๋ยวผมไปเอาคอนเน่ก็ได้
จ้า
สามสิบแล้ว
คอนเน่คอนเน่มาอีก
เออ
ไม่แบ่งกันเลย
ไปแล้วครับ
โอ้ได้แล้วเด้ได้แล้วเด้
เอาเสือมา แม่
แบ่งหน่อยแบ่งหน่อยมัน
มา
สอง
หมดแล้วเนี่ยเราไม่มีขนมให้เลือกแล้ว
หรือเอารอบหลังบอก
ขอแบ่งก่อนหิวหิวหิว
โอ้
สาม
ผม
สี่ห้า
แม่แตงโมแม่แตงโม
หก
ไม่ เสือแล้ว เสือบอก
ตอนนี้ขนมหมดร้านแล้วนะ
เสือบอก
เก้า
ฮะใครมาที่หลังนะฮะ
สิบ เมาแล้วเมาแล้วแอน
โอ้ยโอ้ย
อะ อะขอ
แบ่งก่อนใครได้ก่อนต้องแบ่งก่อน
โอ้ย เดี๋ยว
ขอขอบพระคุณทางคุณพี่
เดี๋ยวเราได้ทีหลัง
ใครเอาอมยิ้มไป
วาลีเนาะ
ใครเอาอมยิ้ม
อื่นมาแล้วก็มาแบ่งกันกิน
นะครับที่
โอ
อีก
เพิ่นไม่ได้มีน้ำจิตน้ำใจ
้ย
นะพอแล้วขอบคุณมากนะ
ฝากขนมให้นะครับต้องขอกราบขอบคุณอย่างสูงไว้ณโอกาสนี้นะครับผม
ไหนมีอะไรแบ่งออกมา
เดี๋ยวรอรอบ เดี๋ยวรอรอบสอง
ไหนมีอะไรแบ่ง
แม่มามามาแม่จะกินอะไรรีบมา
ใครอื่นแบ่งมา
เอาเลย
แม่แม่
ต้องขอขอบคุณคุณพี่วาลีนะครับ
เนี่ย เอาได้เลย
เอาเอามาแบ่งเอามาแบ่ง
มามา
เอาไป
เอาได้เลย
อะอะแม่นี่ถุงถุงถุง
ขนมหมด
อ้าวแม่เลือกไป
ไหน
ถ้าไม่ครบ
นับเลยมะละกอ
ถ้าไม่ครบก็จะได้มาเอาวันวันใหม่
เราขอแบ่งเพื่อนๆมาก่อนแล้วนะฮะ
อันกี่บาท อันถ้านั้นก็ถ้าเอา
เออ
ตอนนี้ขนม
สี่
รถใหม่
หมด
สิบชิ้น แม่สี่สิบชิ้น
เกลี้ยงร้านเลย
พ่อพ่อได้ของพ่ออยู่นู่น
บอกว่าอย่ามาแย่ง
ของพ่ออยู่
ไม่ได้หรอก
ของพ่ออยู่ในรถ
ถ้าเราเอาไหมเอาไหม
มาแย่งกับเขาของสี่กอเต็มรถแล้วไม่มีที่นั่งนะฮะคนขับไม่รู้จะนั่งขับตรงไหน
เออแม่ไม่มี แม่ไม่มีที่นั่นแหละ
อันนี้แถม
เบาหวานลดเบาหวานลด
โอ้
เออ
ร้านเลยเหรอ
มันคือน้ำมัน
อะ
มันคือน้ำมันค่าขนไป
โอ้โห พ่อ
น้ำมันก็เอา
พ่อพ่ออุดหนุนไปทุกขวดละเจ็ดสิบบาท
โอ้ยไม่ให้ค่าน้ำมันเลยแอร์เนี่ย
เออ อ๋อค่าน้ำมันอ๋อค่าน้ำมันบอกโอ้ขนกลับนะ
ค่าน้ำมัน เอ อ ขนกลับค่าขนกลับไง
โอ้อะ โอ้โอ้แต่มันไม่ได้หนักนะ
เอาแม่คำสายเลือกยัง
มันเบาอยู่แม่เอาอะไรแม่ มีอะไรที่อยากแม่อยากเอา
อ้าวนี่เอานี่ดีกว่าค่ะกีตาร์อะ
ไปเอาทีหลัง
อมถึงบ้านเลย
อะเดี๋ยวแม่กำใส่เราเอาทีหลังเนาะนะคะ
เดี๋ยวเดี๋ยวรอรถใหม่มา
จ้ะ รอล็อกใหม่ค่ะเดี๋ยวเราไปซื้อล็อกใหม่เพราะเราจดชื่อไปแล้วว่าใครเอาแล้ว
เพราะตอนนี้ขนมหมดเกลี้ยงร้านเลยนะคุณผู้ชม เลย โอ้โหดู
นะ
จะเอา
สภาพร้านแอร์ตอนนี้ยี่ห้อแน่รวมกัน
แม่ เออ
สี่
ก็นี่สองยี่ห้อนี่
เออ
ห้าเป็นสิบแล้วนะนี่
ดูนี่
เออ
เออนี่ก็เอาสีนี้ด้วยเอาสีนั้นด้วยมะพร้าว
เออเออ
ห้าสิบแล้วเนาะอ่าห้าสิบแล้วเอา
ขอบคุณพี่วารีนะฮะ
อ้าวสิบแล้วนี่
อ่าอ่าห้าสิบแล้ว
สิบอัน
ที่มอบขนมให้กับยูทูบเบอร์ทุกคนแล้วก็เด็กๆนะรวมถึง
เออ แม่นับเป็นจำนวนเงินแม่นับเป็นจำนวนเงินเลย
พี่สี่กอได้รับประทานกัน
แล้วเป็นจำนวนเงินเป็นยังไงจะมงง
โอ้ยข่อย
เออ มันจะไม่งง
เออ
อะไรให้
ไม่ค่อยเออลืมเด้อ
เออ เดี๋ยวหนูนับเอง
เดี๋ยวของสามมันก็เอารอบสองก็ได้
ก็ทั้งหมดมันสองร้อยสองร้อยบาทแม่ก็นับอย่างนี้
สิบก็สาม เออ
อันนี้ไอ้ใส่ได้ไหมอะ
สิบ
สิบอันนี้ก็สามสิบไม่ใช่เหรอ
ยี่สิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้าสิบหนึ่งร้อยอันนี้หนึ่งร้อยบาทแล้วจ้ะ
บรรยากาศดีๆ
อ้าว สิบ
ในเช้าวันเสาร์
ยี่สิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้าสิบเก้าสิบอะสองร้อยสองร้อยนี่ นี่สองร้อยบาทเรียบร้อย
เดี๋ยวของพ่อฟื้น
จ้ะ
เรากันแล้วอะโป๊ะ
จ้ะ อ่าอะแม่แม่
สามคนนะโป๊ะเอาคนไหนอะ
ก็ขอบใจอ่าลูกวาลีโลเซนเนาเออร์นะลูกนะ อันนี้ก็จะฝากไปให้น้องเจ้าอยู่ที่สามแยกนั่นแหละ แม่ได้กินบ่อย
อ๋อจ้ะจ้ะจ้ะโอเค
ก็เลยฝากไปให้น้อง
ค่ะ
ค่ะ
ค่อยเป็นลูกเคย
ขอบใจมาก
อ่า ค่ะ
ร่ำรวยมหาศาลสุขภาพแข็งแรงนะจ๊ะ
ค่ะ ค่ะ อ่ะ หมดแล้ว หมดแผงเกลี้ยงเลยค่ะพี่น้อง อ่ะ เดี๋ยวเราจะไปซื้อล็อกใหม่มานะคะสำหรับคลิปนี้
เออรถใหม่ก็เหลือ
เอสแอนจดรายชื่อแล้วนะคะ ว่าใครเอาไปบ้าง ขอบคุณนะคะ พี่วรีนะคะพี่สาวคนสวยอโมทนาบุญนะคะ ขอให้สิ่งที่พี่ให้กับ YouTube ขอให้พี่ได้กลับมาหมื่นล้านพันล้านเท่าเลยนะขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ หมดเกลี้ยงแล้วเฮ้ยเพิ่งซื้อมาเมื่อวานนะคะ ก็จัดเก็บเรียบร้อยเลยนะคะ ก็หมด <laughs> ขอบคุณมาก ๆ ค่ะ